สวัสดีครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ อำเภอคลองหาดครับ ลานมันเสียสมบัติครับผม นี่มาดูเหล่าน้อย โอ้ ได้ได้เหลาไปเอาไปให้เสียไป ให้เฮีย ไอ้ยังนี่ ขี้ไม่ออกต้องกินอันนี้บ่
ใช่
<laughs>
เมื่อกี้ไปขี้ใช่ไหมถือขวดน้ำไปด้วยอ่ะ
ฮะ นี่ครับ เจอเลยครับกระบะโอ้โหสวยอยู่นี่ล่ะ โอ้ เนี่ยหอยหอย
เอาหอยมาฝาก เอาหอยมาฝากแต่ผมผมก็ฝากหอยเหมือนกันแต่ผมผมหอยใหญ่กว่านี้ <laughs> เดี๋ยวจะวางเลยนะ
หอยหอยกับปลาหลด
ขอบคุณมากครับ
นี่เป็นลานมันเหรอหรือลาน
เป็นร้านรับซื้อพืชไร่แต่เป็นบางบางช่วง
ปันมัน
อ๋อบางช่วง
ครับซื้อแต่ข้าวโพด
ครับ อ๋อ
บางโคนมันไม่มีป่ะ
นะ
บางโคนอ่ะ
เฮียไม่มีบางโคลนไหมเฮีย
บางคนนู่น
มี
ใหม่เลย
เออบางโคนใหม่
แต่ว่าลูกค้าจะมาดูรถผมขอเวลาแป๊บหนึ่งให้เขามาดูรถพร้อมกระบะก่อนเดี๋ยวจะยกกระบะออก
อ๋อ
ประมาณนี้ให้มันดูสวยหน่อย
ได้ได้ได้ โอ้ได้สีใหม่เลยตัวนี้
อ่าดูดีดูดีโอ้ซื้อของถูก
โอ้ สวยกว่ารถอีก
เปลี่ยน ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวไปรื้อเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วอันนี้ทำไมมันรู
อ๋อตอนนี้เขาเจาะออกไงยังไงก็ต้องไปปิด
ไปปิด
เจาะเจาะออกเจาะตัวนี้ออกไงเพื่อจะยกกระบะออกไง
อ๋อเพื่ออ๋อตรงหูช้าง
ครับ ครับ
อืม
ซุ้มก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันเหล็กมันไม่สวยแล้ว
ฮะ ตัวไหน
เปลี่ยนใหม่จะสวย
ส้มไหน
ซุ้มข้างบนนะมันเป็นเหล็กเก่า
โอ้ยตรงนู้นนะ
เออเวลาติดตั้งก็ต้องตัดออกอยู่แล้ว
อืม โอ้ฝาท้ายใหม่ตัวนี้
ไม่
เอ๊ะ ฝาท้ายใหม่ โอ้ แจ๋วเลยเว้ย
อันนี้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 รถดำด้วยเนี่ย
อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับเฮีย
หกเมตร
หกเมตรบ่
เมตรหกเมตรสิบกองฝาท้าย
สเตย์สองเส้นรัดอยู่นะ
โอ้ไม่ไปไหน
อยู่เนาะ อืม เอาสเตย์มาอยู่ อันนี้ขายเท่าไหร่ ตัวแม่มันนี่
อะไรนะ จะขายสัก สิบสาม
ฮะ
สิบสาม
สิบสาม พร้อมกระบะ
อ่า
อืม
มี
สามหกเนาะ
นะ
สามหก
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 ดูที่เผื่อ เผื่อมีใคร ไปเปิดประตูดูหน่อยดิ
โอ้ยกระบะอะไรนะ ไอ้นอนอ่ะ
กระบะกระบะตัวลูก
บอ
ไปเปิดประตูดูจะได้เผื่อใครก็เห็นจะได้ซื้ออ้าวก็จะได้จ็อบ
อืม เอาเหรอ เอาไว้ สามหกครับนี่ ขาย สิบสามพร้อมกระบะ ดกดำได้ โอ้ โอ้
สวัสดีชาวเฟซบุ๊กนะครับวันนี้
โอ้
รถดัมซิ่งสวยๆจารัตมาซื้อกระบะนะครับวันนี้
ดำซิ่งสวยๆใจรัดอีกแล้ว
เยี่ยมถึงที่เลย
ดำซิ่งดินด่วนนุ่น เอา โอ้ไม่มีเบ็ดตัวนี้ นี่ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ฮะ ถอดขั้วออกบ่ อ๋อ นี่ครับ แต่ว่าเห็นว่าลูกค้าจะมาดูแล้วไม่รู้ว่า จบหรือไม่จบครับคันนี้ ล้านสามครับ สามหก อึ๊บ สวยไหมคุณนิน
สวยกว่ารถอีก
สวย สวยกว่ารถอีก
สวยกว่าหัวรถที่ได้พี่อยู่
คุณนินมาสวยกว่ารถ โอ้ โอ้ยสวยกว่ากระบะผมเองนี่ โอ้ไม่ได้แล้ว ต้องเอากระบะนี้ไปใส่รถผม พี่วุฒิกระบะนี้ต้องไปใส่รถผมมันถึงจะถูก
ไม่ได้
อ้าวแยกกัน
อ้าว
ได้งั้น
ของเสียเต็น มีเนียมใช่ไหม
นี่เนียม
อันนี้เหมือนเหล็ก
นี่เก็บตะแกรง้ได้เลยวิ่ง
โอ ยไปไม่ต้องทำสีเรานี่
อ่า
เนาะ
อันนี้สาดเฉยๆยังไม่ได้เคลือบเลยนะ
เอาแบบนี้เลย
ผมจะกะว่าจะเอางั้นไปเจอกระบะปีเนียม
นู่นไหนตัวสามคานขายไหมนะ ตัวลูกอ่ะนะ
อ๋อตัวลูกตัวลูกตอนนั้นไม่มีเล่ม
อ๋อ
เอาไปที่ในหกหมื่นห้าไอ้
ไหนตัวไหน
เนี่ย
ไม่มีเล่มนะ โหแล้วผมจะวิ่งยังไงอ่ะ
หกหมื่นห้า มีซื้อเล่มต่างหาก
บอแล้วไอ้นั่นล่ะนั่นน่ะไอ้บะมีเนียมอ่ะ โอ้ยอยู่นู่นน่ะสิบล้อไหมเงี้ย
ฮะ
นู่นน่ะอยู่ต้นสนนู่นน่ะ กระบะอะไรน่ะ
ตอนนั้นตัวลูก
ฮะ
ตัวลูกกันนะ
นั่นแหละ
เหมือนหัวลาก
ขายไหม
เจ้าของเขาไม่ขาย
บอ
มันเป็นตัวลูก ยาว
นี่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 ตัวนี้ไหม
เอากลับมาเลย เดี๋ยวรอเขา <laughs> เดี๋ยวรอเขามาดูรถก่อนนะไว้เออมันรถก่อนมันสวยอยู่ก็กระบะเลยรถขายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยกระบะสวยขายได้แต่กระบะเอาไปก่อน
ซื้อกระซื้อกระบะแถมรถหรือเปล่า
ฮะ
ซื้อกระบะแถมรถหรือเปล่า
ซื้อกระบะแถมรถด้วย
ไม่แถมรถแถมถังนี่สามสามถังก็เอานี่
จะแถมอะไรให้ผมบ้าง
อาบางโกนบางโกน บางโกน
คนมีคนมี
ปั๊มไง ปั๊มปั๊มปั่นไง
เฮ้ยไอ้กระบอกน้ำอยู่ไหนตัว
อยู่นู่นไป
ไปดูไปดูกระบอกน้ำกัน
โอ้ นี่ แล้ว ปิดแอร์ดับเครื่องเลย ประหยัดน้ำมัน อ๋อเกมไม่ถืออันนี้ไป <coughs> คุณนินบอกว่าสวยกว่ารถอีก
ซี ที Truck คืออะไรอ่ะ
ก็ ซี ที Truck คืออู อูที่ต่อนี่มาน่ะ อ่า อูที่ต่อกระบะมาน่ะ ซี ที Truck ฝาท้ายยังสวยเลยดูได้ใหม่เนี่ยฝาท้ายเก๋น่าจะขึ้นให้ใหม่ นี่ ดินด่วนเพิ่งมาคันแรกฮะแต่ผมอะมาบ่อย ไปเดี๋ยวไปที่นู่น คันนี้ก็ขายครับ วันนี้รถพ่วงเกโอนุนพ่วงเกจอดอยู่พ่วงหนึ่ง โอ้ โอ้นี่บางโคลนนี่ อี นี่บางโคลน นี่หน้าอะไร โอ้พอดีเลยนี่ เจอเกณฑ์แล้วนี่ ของคันนี้บ่ป๋า เนี่ย
เอาไปใส่ข้างไหน
เนี่ย ของใครเนี่ย
ของผมนี่แหละ
ขายไหม
ฮะ
ขายไป
จะเอาไว้ใช้ไงจะไว้ใช้งาน ถึงเลาะเลื่อมเลยไว้ใช้งาน
โอ้ ขายให้ผมไหม
ไม่ขายแล้วครับ
ผมหาอยู่เนี่ย
เนาะ
อืม เนี่ย
เพราะว่าจะยัดคันนู้นได้ซ้ำหนึ่งคันนู้นผมจะขึ้น
แล้วนี่กระบะใครนี่
นี่กระบะไอ้ลูกลูกมันล้มมานั่นทำเสร็จแล้วดัดเสร็จแล้วทำกระบอกเสร็จแล้ว
อ๋อลูกบ่ รถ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 เสียบ่
ใช่ ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวยกขึ้น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตรงไหน
เนี่ยตีตีอะไรนะ
ตีกล่องฮงซุย
เออตีกล่องอ่ะ
ครับ
มันต้องตีกล่องบ่
ไหน ข้างไหน
ถ้าเราไม่ตีกล่องมัน มันสูงใช่ไหมกระบะ
ใช่มันต้องเป็นไอ้ไอ้ถ้าเป็นกระบะที่มีไม่กล่องอ่ะคือว่ามันจะต้องนั่งบนคัสซีตัวนู้นเลย
อ๋อ
มันเป็นพวกรถหินรถรถหินรถทรายมันกระบะจะไม่สูงเขาให้นั่งบนเพื่อความแข็งแรงถ้าห้อยข้างเนี่ยคือพืชไร่มันจะต่ำ นี่มันห้อยข้างอะมันมันไม่ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วห้อยข้างนะ
อ๋อ ไหน
เนี่ยกระบะเนี่ยห้อยข้าง
ห้อยข้าง
อยู่ข้างคัสซี ถ้าถ้ากระบะอยู่บน
ของของของผมก็อยู่อย่างนั้นแหละใส่ ใส่กับเหล็กกล่องหน้าเจ็ดเนี่ย เนี่ยกระบอกอ่ะอยู่นี่เลยนี่อย่างนี้เลย
อยู่ตรงไหน ไม่ใช่
แล้วทีนี้พอวางไปมันมันมันชนตัวนี้มันต้องตีกล่องใช่ไหม
ใช่แต่คัสซีมันคัสซีห้อยข้างอันนี้มันห้อยข้างนะ
ถ้า อ่า
ของพี่ห้อยข้างไหมเนี่ยไปโดนไปโดนที่จะ
ไหนไปดูห้อยข้างห้อยข้างแบบไหน
อธิบายให้ถูก อ่า นี่ก็คือว่า
ของผมถ้า
ดำพื้นไร่เป็นดำเตี้ยถ้าดำสูงอ่ะมันอยู่ข้างบน
ถ้าไม่ตีถ้าไม่ตีกล่องพื้นอ่ะมันต้องรองไม้สูงใช่ไหมล่ะ
ลองไม้สูงสมมติถ้ารถ เป็นรถพืชไร่เนี่ยสมมติมันต้องมีกล่องทุกคัน นะลูกพ่วง
โอ้ มาแล้วนน
ไปแล้ว
ใครน่ะ
ลูกน้องที่ร้านนี่แหละ นี่ไงคาเฟ่หน้าเจ็บผมจะนั่งนี่ไง นี่ไงมันจะสูงแค่นี้
อ่า เออ
ห้อยข้าง
ใครเนี่ย โอ้สายร้อนบ่ อ้วนนี่กระบอกเท่าไหร่นี่
ฮะ
ยี่สิบตันบ่
สิบห้าตัน
สิบห้าตัน
ยี่สิบตันใหญ่กว่านี้
อู้ บอกเอฟเลย
นี่รื้อทำใหม่หมดเผาเพื่อเปลี่ยนใหม่หมดเนี่ยคว่ำมา
นี่นะ
เอาไปดงไปดัดทำมาใหม่นะเปลี่ยนใหม่หมดนะ
โอ้ไปดัดอยู่ไหน
ผมไม่ดัดเองโอ้โหพวกผมเยอะแยะไป
บ่
ครับ
อันนี้อันนี้ใส่นั่นไหม
ใส่ไหน
ใส่ซุปเปอร์ลีนไหมนี่
ใส่
ทำไมมันต้องใส่ซุปเปอร์ลีน เนี่ยบูทเนี่ยเป็นซุปเปอร์ลีนบ่
บูตัวไหน
ใช่ไหมหรือหรือบูททองเหลืองเนี่ย
ข้างในเป็นบูทองเหลืองมากกว่า
ข้างในเนี่ย
ครับ
ทองเหลืองบ่
ครับ
อ๋อ โอ้คันนี้ล้มมา อันนี้สามสามคาน
ใช่
สามคานแท้
เอ๊ะแน่นอน
ยาวเท่าไหร่นี่
แปดเมตร
แปดเมตรเลยนะ
ครับกระบะนะ
โอ้
ไม่ธรรมดาหรอก
แปดเมตรนี้วิ่งอ้อยไม่ต้องต่อข้างหลังเลยเนาะ
โอ้ของมันเลย
นี่ โอ้
โอ้ย
โอ้นี่นี่นี่เจอบางโคนแล้วนี่ นี่ทำทำไม่ใส่ข้างไหนนี่
โอ้หลายคันอยู่ นี่คันนี้ด้วยนี่นี่นี่คันนี้นี่คันนี้นะ
คันนี้บ่
ครับ แล้วก็อาจจะเป็น คันนู้นบ้างแต่คันนู้นมีแล้ว ก็จะเป็นคันนี้ใส่นี่
โอ้รถ มีมีบางคนอันเก่าไหม
ไม่มีหรอก
อันเก่าไม่มีบ่
มันก็มีใหม่เลย
มีแต่ใหม่เลย
จะไปใส่รถอะไร
ฮะ
เขาจะไปใส่รถอะไรสิบล้อลูกพ่วงหรือแม่ลูก
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่
ครับ
มันไม่ต้องไม่ต้องถ้าตัวแม่รถสิบล้อไม่ต้องสองนิ้วครึ่งอ่ะถูกแล้ว
ไหน
เนี่ยเอาสองนิ้วครึ่งใหญ่ๆตัวนั้นแหละของมันเลยเลยนะ
นั่นแหละ เผาสองนิ้วครึ่งใช่ไหม
ใช่ คือใหญ่แล้วเต็มที่แล้ว สามนิ้วก็ใหญ่เกินไป
อ่า
สองนิ้วครึ่ง
อันนี้พอดีเลย
แล้วก็มีสองนิ้วสองตัวนี้สองนิ้วสองเห็นไหมนี่นี่
ไหนมีบ่
ต่างกัน
ไหนสองนิ้วสอง
นี่สองนิ้วครึ่งนี่สองนิ้วสอง
อันไหนใหญ่กว่ากัน
อันอันสองนิ้วครึ่งเลยต้องใหญ่กว่าสองนิ้วสองไง
อ๋อ อ๋อนี่บ่
สองนิ้วสองนิ้วสอง
สองนิ้วสอง
งั้นสองนิ้วครึ่ง
อืม ต้องใส่สองนิ้วครึ่ง นี่ครับได้ความรู้เลยได้มานี่โอ้ อะไรเยอะได้อยู่นี่ เดี๋ยวขอเกสักสักอย่างนึงจะได้อะไร เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
เรา
สวัสดีครับ
ทางเขาใส่ไม่ได้ไกลแล้ว
นี่นี่นี่บางโคน นี่บ่ป๋าบางโคนอันนี้บ่ โอ้
นี่เรา
สวยใช่ปะ
ถอดลงไว้ให้
ของใหม่
โอ้
ทำใส่รถเจ้าของนั่นแหละ แต่พอดีไปได้กระบะพิเศษ
สวยเลยเนี่ย
มีเลยมีบางโคนให้ไอ้บางขุนให้ด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ